ใครที่จะมาวัดหลงซานให้นั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน พอขึ้นออกออกจากรถไฟฟ้ามาแล้ว เราจะตามป้ายคำว่าหลงซาน Temple ก็คือไปวัดหลงซานออกทางออกที่หนึ่งตามป้ายนี้มาเลย พอออกจากรถไฟฟ้ามาแล้ว เราจะตามป้ายคำว่าวัดหลงซาน พอออกจากรถไฟฟ้ามาแล้ว หลังจากช่องนี้ปั๊บเราก็จะดูหมายเลขหนึ่งซึ่งเขาจะชี้ไปทางนั้น เราก็จะต้องเดินตามหมายเลขหนึ่งมาเลย ตรงนี้ก็จะมีหมายเลขหนึ่งเขาจะชี้มาทางนี้ เราก็ตามป้ายตามลูกศรมาเลย ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไป พอเราขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้ว เราจะเห็นทางออก เวลาไปวัดออกจากบันไดเลื่อนลงบันไดนิดนึง พอลงบันไดเล็กนี้มา วัดจะอยู่ทางขวามือ ให้เราเดินเลียบถนนไปตามทางขวามือ ตรงนี้จะมีป้ายบอกว่าวัดหลงซานเดินไปอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร เราก็จะเดินไปทางนู้นกัน พอจุดตรงนี้เราจะเห็นวัดชัดเจนเลย ซึ่งจะเป็นลานกลางแจ้ง วัดจะอยู่ตรงนี้เรามาดูกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เราจะเห็นเลยค่ะ วัดหลงซานอยู่ตรงนี้เอง เดี๋ยวเราจะเข้าวัดกันแล้ว ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าวัดหลงซาน แล้วเราก็เดินเข้ามา ตรงนี้จะเป็นลานกว้างๆคือบริเวณหน้าวัด เวลาเข้าวัดหลงซานทางเข้าและทางออกจากคนละทาง ถ้าจะเข้าทางเข้าคือด้านขวามือของเรา ส่วนทางออกคือด้านซ้ายมือของเรา เขาจะมีป้ายบอกชัดเจนนี่คือ entrance ก็คือทางเข้าค่ะ ตรงนี้ก็คือทางเข้าวัด เราก็จะข้ามประตูเข้ามา นี่ก็จะเป็นทางเข้าวัดแล้วค่ะ ในวัดหลงซานเขาจะมีข้อมูลหรือ information อยู่ว่าวิธีการไหว้ยังไงบ้าง ซึ่งเขาจะมีเป็นภาษาอังกฤษให้เราด้วย เราสามารถมาหยิบโบรชัวร์ดูว่าจุดไหว้หรือว่าจุดที่เราควรสักการะคือจุดไหนบ้าง จุดไหว้ของวัดหลงซานก็จะมีลานข้างนอกตั้งแต่จุดตรงนี้ และอยู่บริเวณข้างนอก หลังจากนั้นมาเขาก็จะให้เราเข้าไปข้างในแล้วก็จะเดินบริเวณด้านนี้ ซึ่งเข้าไปด้านนู้นกันได้เลย ตอนนี้ยาย่าได้เข้ามาบริเวณวัดแล้ว และข้างในวัดจะตกแต่งสวยงามมาก ยาย่าจะเข้าไปดูพาไปดูข้างในกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตรงนี้ยาย่าอาจจะพูดดังไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ค่อยใช้เสียง คือตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณข้างใน ก็จะมีสักการะข้างในเราสามารถไหว้หรือว่าแต่ละจุดที่เราอยากไหว้ได้เลยเนี่ยค่ะ ลองดูข้างในได้เลย เวลามาวัดที่นี่ยาย่าก็จะเดินเป็นรูปตัวยูก็จะโค้งจากบริเวณตรงนี้ แล้วเราก็จะออกบริเวณตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทางออก พอเราไหว้สักการะเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณทางออก ซึ่งใครที่มาวัดหลงซานที่วัดหลงซานจะมีเครื่องรางของขลังอยู่ก่อนบริเวณทางออกซึ่งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะไปกัน จุดสุดท้ายก่อนที่เราจะออกจากวัดหลงซาน ตรงนี้จะเป็นเครื่องราง ซึ่งแต่ละเครื่องรางเขาจะมีความหมายอยู่ เขียนเป็นภาษาจีนแต่ไม่ยากเลยตามยาย่ามาทางนี้ค่ะ และนี่คือโพยที่เขาทำให้คนไทยไม่ต้องกลัวว่าเขาจะแปลจากภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษ เขามีในส่วนของภาษาไทยให้เรียบร้อยว่าแต่ละ number คืออะไร อย่างเช่นเราอยากได้เรื่องการเรียนเรื่องความรักเรื่องสุขภาพ เขาก็จะมีตัวเลขให้ว่าเป็นยังไงบ้าง พอเราได้ตัวเลขแล้ว เราสามารถไปเปรียบเทียบได้ว่าแต่ละอันลักษณะเป็นยังไง และเราก็สามารถเขียนลงบนกระดาษตัวเลขที่เราอยากได้ เสร็จแล้วพอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็เอาไปให้เขาเลย ทีเนี้ยยาย่ากำลังจะมาเลือกว่ายาย่าอยากได้เลือกอะไรบ้าง พอเราเลือกเสร็จแล้วเราจะเอาใบที่เราเขียนว่าเราเอา number อะไรบ้าง มาตรงนี้แล้วก็จ่ายตังค์พอยาย่าจ่ายตังค์เสร็จแล้วยาย่าจะได้คิวตัวนี้มาแล้วก็รอรับเขาเรียกคิวแล้วค่ะ
Thank you，谢谢。
นี่ค่ะเขาก็จะให้เรามาเป็นซองแบบนี้ เวลาเดินออกยาย่าก็จะออกทางนี้ เราเข้าทางนู้นและออกทางนี้ เข้าออกคนละทางนะคะ ถ้ามาวัดหลงซาน